สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องมิวกี้สามเหลี่ยมออโต้หรือ SLM Auto The Showroom นะคะ วันนี้น้องมิวมารีวิวนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการออกรถนะคะ วันนี้มารีวิวในส่วนของรถ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6E CNG ปี 2011 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภายนอกรอบคันกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ ก็มีความโดดเด่นนะคะ ให้ลุคสปอร์ตนะคะ มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้านะตัวนี้นะคะ มีลูกเล่นนะคะ โดยชุดโครเมียมนะคะนี่นะคะ ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นนะคะ ไฟตัดหมอกนะ นะคะ และกันชนหน้านะคะ รูปแบบโฉมใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะคะ รอบคันกันเลยนะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะคะ ขนาด 16 นิ้วล้อโรงงานเลยนะคะ เดิมๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะ ซึ่งสะดวกสบายในการใช้งานสุดๆเลยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ นะคะ และรุ่นนี้นะคะพิเศษมีนะคะสเกิร์ตให้ด้วยนะ แต่งด้านข้างเลยนะ บอกได้เลยว่าซื้อคันนี้ไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่ามีให้มาพร้อมเลย ซึ่งแบบว่านะทำให้แบบ คุณได้คันนี้ไปอ่ะจบนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย เพราะว่านะคะ ให้ความหรูหราภายในตัวของเขาแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของท้ายตัวรถนะคะ ตัวนี้ ก็มีลูกเล่นนะคะ กับชุดโครเมียมนะคะ ในบนกรอบป้ายทะเบียนนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ตัวท้ายของเขาก็มีการดีไซน์ที่แบบว่าให้มีความแบบ นะคะ มี มิตินะคะ มีมิติมากยิ่งขึ้นนะ สำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรานะคะไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันเลยนะว่าจะมีนะคะฟังก์ชันพิเศษอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราเข้า
เข้ามาอยู่ในห้องผู้โดยสารส่วนในแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้นะเป็นการดีไซน์นะคะ เป็นแผงเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แยกเป็นแบบว่าทรงกลมนะ เหมือนเราที่เห็นทั่วๆไปนะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็นะคะสามารถดูได้ง่ายนะคะ มีการแสดงนะคะ เวลานะคะ และระยะทางการวิ่งนะคะ อัตราเชื้อเพลิงก็จะอยู่ด้านขวามือนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรูปถังน้ำมันสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ และถัดออกมาอีกก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ เป็นทรงสีก้านนะคะ ซึ่งนะคะขับขี่สบายมากๆเลยจับถนัดมือด้วยนะ ถัดมาด้านขวามือของผู้คนขับนะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะเกี่ยวกับนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างซ้ายขวานะคะ ระบบไฟหน้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแก๊สนะคะนี่เขาจะบอกให้ชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคอนโซลกันเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านกลางนี้นะคะ ก็จะมีส่วนระบบของเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นสามารถเล่น FM AM CD ได้นะคะ เล่นได้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเปิดปุ่มได้เลยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ตรงนี้เลยนะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์เป็นมือหมุนนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ และในส่วนของด้านล่างนี้นะ ก็จะเป็นระบบเกียร์นะคะ เกียร์ automatic นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย นี่ยังมีช่องเสียบสาย AUX ให้ด้วยนะคะ ถัดมาด้านซ้ายมือนะคะ ด้านข้างของคนขับนั่นเองก็จะมีช่องเก็บของนะลิ้นชักบนล่างนะคะ เก็บของได้เยอะอีกด้วยนะ ในส่วนการดีไซน์ตกแต่งนะคะ ภายในเป็นออกแบบนะคะ สี two-tone นะ สีเทากับสีครีมตัดกันเลยนะ ซึ่งให้ความโดดเด่นและหรูหรานะคะ มาในส่วนของเบาะที่นั่งนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ให้ความแบบว่านะคะ ให้ความแบบว่ารู้สึกนุ่ม แล้วก็ผิวสัมผัสเราอย่างเงี้ย เวลาเราไปโดนนะคะ มันจะรู้สึกนุ่มสบายมากๆเลยนะ นะคะ แต่พูดในถึงในส่วนของเบาะนะคะ ก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะ แล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป ก็คือเป็นแบบพอดีพอดีนะคะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ก็รองรับสรีระของเราได้ดีนะคะ ขับขี่ได้สบายด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารส่วนหลังกันเลยนะในส่วนของห้องผู้โดยสารส่วนหลังนะคะ
แล้วนะคะขา
นี่นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทั้งคันเลยนะ กว้างขวางสุดๆไปเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูข้างก็ยังมีลูกเล่นนะคะ รอบคันเลยนะ ที่บอกว่าเกี่ยวกับสีลูกเล่นตกแต่งภายในของเขานะคะ ก็ที่นั่งนะคะ พูดได้เลยว่าก็กว้างขวางนะคะ กว้างขวาง ถ้าเป็นรถเก๋งซีดานนะคะ ก็คือเขาจะให้แบบเน้นถึงความสะดวกสบายนะคะ ที่กว้างขวางแล้วก็นั่งได้หลายคนไม่แออัดนะคะ ในส่วนของเบาะก็สำคัญนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ บางรุ่นบางคันนะเขาก็จะไม่มีที่รองให้นะคะ ที่รองศีรษะให้ตรงนี้นะ ที่พนักพิงนะคะ ก็จะมีแค่2ท่านนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเอาไว้แบบนะคะ ก็บางที่ก็จะเป็นที่วางแขนที่วางแก้วไปอะไรประมาณนี้นะคะในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็สามารถเก็บของได้ด้วย ก็จะเป็นลำโพงหลังนะคะ ซ้ายขวา เดี๋ยวเรานะคะไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลยค่ะนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ นี่นะคะ ตัวถัง CNG ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีป้ายบอกนะคะ ก็ยังเหลือที่เก็บของให้อีกนะคะ ยังสามารถเก็บได้นะคะ เก็บได้เยอะพอสมควรนะคะ ถ้าดูแล้วลักษณะอย่างนี้นะก็ยังสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ด้วยนะตอนนี้นะคะ หรือว่าใครจะขนย้ายอะไรหรือเดินทางไปไหนก็ยังเก็บของได้นะ ในส่วนของด้านในก็ยังมีที่เหลือเฟือสามารถเก็บของได้อีกเยอะเลยนะ
ใครสนใจนะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6E CNG ปี 2011 เกียร์ออโต้คันนี้นะ เพียงคุณลูกค้านะคะ แจ้งว่ารับชมมาจากช่อง YouTube นี้นะ แล้วแคปหน้าจอ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage สามเหลี่ยมออโต้นี้เท่านั้น inbox มาหาน้องมิวนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับนะคะ สิทธิพิเศษก็คือ power bank 1 ชิ้นไปเลยนะ ลูกค้าต้องทำการจองด้วยนะคะทำการจองด้วยไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น ALTIS คันนี้ หรือว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นๆในบริษัทของเรานะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ราคาพิเศษนะคะคันนี้ราคาพิเศษมากๆเลย อยู่ที่ 379,000 บาท ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยอยู่ที่ 379,000 บาท ติดต่อ inbox มาหาน้องมิวได้เลยนะคะ หรือติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ เบอร์โทรนะคะ Line แอดแล้วก็ Facebook Fanpage สามเหลี่ยมออโต้นะคะ ด้านล่างนี้เลยนะ ไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว TOYOTA ALTIS วันนี้ สวัสดีค่ะ